คือคนถามไมค์เข้ามาเยอะมากว่าทำสีผมอะไรทำไมถึงเป็นโทนเทาที่สวยไม่ติดเหลืองเลย สาวๆที่ทำผมโทนเทาจะเข้าใจดีว่ามันหลุดไวมาก แบบไม่ถึง 3 วันสีหลุดละ วันเนี้ยมายจะมาบอกวิธีทำยังไงให้สีติดทนนานกัน จริงๆมายไปเจอตัวนี้มาค่ะ Yougee Anti Yellow Shampoo เป็นตัวช่วยผมทำสีที่มายลองใช้อยู่แล้วติดใจใช้ซ้ำ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวเลย ได้โทนสีเหมือนเพิ่งทำเสร็จออกจากร้านชอบมาก ปกติไมค์ก็จะใช้หลังทำสีผมมาค่ะ วิธีใช้ก็คือเอาเนื้อครีมใส่ให้ทั่วศีรษะแล้วหมักทิ้งไว้ ใดๆคือไม้ชอบกลิ่นของน้องเขามาก มันจะมีความหอมอ่อนๆแบบธรรมชาติ เพราะว่ามีสารสกัดจากมะพร้าว เขาจะช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่น ไม่มีสารทำลายเส้นผมอย่าง SLS ด้วยแนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่
สีผมจะยิ่งชัดขึ้น อันนี้ไมค์ลองใช้มาเป็นเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันแรกที่ทำสีผมมาจนถึงปัจจุบันก็คือรู้สึกได้เลยว่าสีผมยังสวยโทนเทายังไม่ติดเหลือง บวกกับผมนุ่มลื่นขึ้น ปกติที่ยังไม่เจอเจ้าตัว UG ตัวเนี้ย คือไม้ต้องไปเติมสีที่ร้านแล้วนะ เพราะว่าสีผมน้องเนี่ยก็จะเฟดติดเหลืองติดส้มเป็นสีฟอกแล้วอะทุกวันเนี้ยก็คือใช้แชมพูของ UG ช่วยดูแลสีผมมาตลอด ผมนุ่มลื่นไม่แห้งเสียอีก ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวมั่นใจได้เลยว่าได้ทั้งสีผมชัดติดทนนาน แล้วก็บำรุงไปในตัวเลย ดีงามมาก นี่แหละตัวช่วยที่ทำให้สีผมไม้สวยติดทนนานที่ทุกคนถามกัน พิกัดของ UG เลยค่ะ